มาทีเดียวดีกว่าทีเดียวกว่า โอ้ยจะถึงนี่นะ ช่วยให้เขาช่วยแจกจริง เสนอเลยนะ เพราะประชาชนทั้งประเทศรออยู่นะครับเรื่องนี้มันนะฝากท่านกกต.ด้วยนะ เพราะว่าความเสียหาย คนทั่วโลกก็มองอยู่นะฝากด้วยครับขอบคุณครับ
53 พรรคที่ลงเลือกตั้งเขาต้องการอย่างเดียวคือต้องการ เลือกตั้ง แค่นั้นเองจะไปถามอะไรอีกกกต.ไม่ใช่หน้าที่ วันนี้ก็ไปแจ้งความโดยเฉพาะลงบันทึกประจำวันที่โรงพักแต่ละพื้นที่นะครับซึ่งผู้สมัครของเพื่อไทย 28 เขตเนี่ยที่ยังสมัครไม่ได้ก็ขอมายื่นเอกสารพร้อมหลักฐานในการที่จะขอคุ้มครองสิทธิ์ครับที่ผู้สมัคร ของเพื่อไทยเนี่ยได้หารือกันและมีการประชุมกันเมื่อเช้า ว่า ขอให้กกต.ทั้ง 5 ท่านดำเนินการเอาผิดกับแกนนำผู้ขัดขวางโดยเฉพาะนายสุเทพกับพวกรวมถึงแกนนำระดับ จังหวัดทั้ง 8 จังหวัดแต่ละเขตเลือกตั้งนะครับที่ไปขัดขวางให้ดำเนินการถ้าไม่ดำเนินการตามข้อเรียกร้องทั้งหมดเนี่ย 28 เขตของสส 8 จังหวัด 28 ท่านเนี่ยจะดำเนินการที่จะร้องเอาผิดต่อกกต.ในข้อหาละเว้นปฏิบัติหน้าที่นะครับตามกฎหมายต่อไป